สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลีลาศิลป์ รายการที่จะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมไทย และเอกลักษณ์ของไทยมาฝากคุณผู้ชมค่ะ ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการหรือ ETV ค่ะ โดยดิฉัน ยุ้ยกิตยากาสังรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ และในวันนี้นะคะ รายการของเราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงชาวไทยค่ะ และช่วงแรกของเราแน่นอนค่ะเป็นช่วงเรียนรู้ศิลป์ค่ะ เราจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเพลงชาวไทยค่ะ และช่วงที่2นะคะ ก็จะเป็นช่วงออกลีลาค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปวาดลวดลายลีลาเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยค่ะ พร้อมกันแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับช่วงแรกช่วงเรียนรู้ศิลป์ค่ะ เข้าสู่ช่วงเรียนรู้ศิลป์ค่ะ และแน่นอนในช่วงนี้เราก็มีผู้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับเราค่ะ ขอต้อนรับครูอ้น ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รจนาสุนทรานนท์ค่ะ อาจารย์ภาควิชานาฏดุริยางคศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูอ้นคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนเพลงชาวไทยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรำในเพลงชาวไทยนั้น เราก็ต้องรู้ประวัติความเป็นมาของเพลงก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าในเพลงนี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ
ค่ะ เพลงชาวไทยนี่นะคะ เป็นเพลงอันดับที่2ในชุดรำวงมาตรฐาน 10 เพลงนะคะ
ค่ะ
เพลงชาวไทยเนี่ยนะคะ เนื้อเพลงเนี่ยประพันธ์เนื้อร้องโดยจมื่นมานิตนเรศ หรือเฉลิมเสวตนันท์นะคะผู้ประพันธ์ทำนองเพลงก็คือครูมนตรีตราโมทนะคะส่วนผู้ให้ท่ารำนะคะก็คือปรมาจารย์ทางนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะคือครูระมุนยมคุปครูมาลีคงประพัฒน์
ค่ะ
แล้วก็หม่อมครูตวนสุภรักษ์ภัทรนาวิกนะคะ
ค่ะครูอ้นคะสำหรับเพลงนี้มีเนื้อเพลงมีความหมายว่าอย่างไรบ้างคะ
ค่ะเนื้อเพลงชาวไทยนะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเนี่ยจะพูดถึงเนื้อเพลงชาวไทยให้หนูฟังก่อนนะคะเมื่อหนูเข้าฟังเนื้อเพลงแล้วเนี่ย
ค่ะ
น่าที่จะพอจะเดาได้ว่าจะมีความหมายว่าอย่างไร
ค่ะ
นะคะ เพลงชาวไทยนะคะมีเนื้อร้องว่าชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ่ย
ค่ะ
นะคะเพลงนี้มีความหมายที่ดีมากเลย เพราะเป็นการสอนให้คนไทยรู้จักหน้าที่ของตนเหมือนที่เด็กๆเรียนในวิชาหน้าที่พลเมืองอะค่ะนะคะบ่งบอกให้รู้ว่าคนไทยนั้นมีหน้าที่อย่างไรที่ต้องดูแลประเทศชาติของตนอย่างไรนะคะความหมายก็คือเชิญชวนให้คนไทยเนี่ยอย่าละเลยหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ
นะคะที่ ในฐานะเป็นพลเมืองที่ดีของชาตินั้นต้องทำอย่างไรนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเพลงชาวไทยก็เป็นเพลงรำวงเพลงหนึ่งนะคะ เราจะร้องรำวงกันเนี่ยเพื่อการเล่นสนุกสนาน เพื่อปลดเปลื้องความทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ก็เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าช่วงนั้นเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ค่ะ
คนไทยทุกคนก็หวาดกลัว กับภาวะของสงครามนะคะก็ตามกุศโลบายของจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยท่านก็บอกว่าจะให้ ทำรำวงมาตรฐานขึ้นนะเพื่อปลดเปลื้องความทุกข์นะคะแล้วก็ให้
ค่ะ
คนไทยเนี่ยบำรุงขวัญนะให้เกิดกำลังใจในการจะมีชีวิตอยู่ในช่วงสงครามโลกนั้นนะคะ
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยท่านก็บอกว่าเพลงนี้เพลงที่จะรำวงมาตรฐานเนี่ยต้องเป็นเพลงที่ปลุกคนไทยให้รักชาติแล้วก็ให้มีความสนุกสนานให้มีชีวิตที่มีความสุขบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เนี่ยอันนี้สำคัญมาก นะคะต้องการที่จะบอกให้รู้ว่า ญี่ปุ่นเนี่ย ยกทัพผ่านประเทศไทยแต่ไม่ได้หมายความว่า เมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรคะเป็นเมืองขึ้นของญี่ปุ่นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็บอกให้รู้ว่าเรามีเสรีภาพนะมีความเป็นเอกราชที่สมบูรณ์เลย
อ๋อค่ะ
เราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของใครและไม่ได้อยู่ใต้อานัตของใครทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย
ค่ะ
เพลงเนื้อเพลงตรงนี้นะประกาศให้รู้ว่าเราเป็นประเทศที่มีเอกราชนะคะดังนั้นเนี่ยคนไทยทุกคนจึงช่วยกันเชิดชูชาตินะ ให้มีความเข้มแข็งให้มีความ เจริญก้าวหน้านะเพื่อความสุขอุดมสมบูรณ์ของพวกเราชาวไทยกันเองนั่นเองนะคะ
ค่ะครูอ้นคะรู้สึกว่าพูดอย่างนี้แล้วก็แบบอยากร้องเพลงนี้เป็นจังเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟังนะคะ ปรบมือไปด้วยนะคะ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก เปรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
ค่ะเพราะมากความหมายก็ดีมากค่ะ
แต่จริงๆอยากให้น้องยุ้ยเนี่ยร้องตามไปหน่อยได้ไหม
ค่ะ
ทีละวรรคนะ
ได้ค่ะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ย
ชาวไทยเจ้าเอ๋ย
ขออย่าละเลยในการทำหน้าที่
ขออย่าละเลยในการทำหน้าที่
การที่เราได้เล่นสนุก
การที่เราได้เล่นสนุก
เปรื่องทุกข์สบายอย่างนี้
เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้
เพราะชาติเราได้เสรี
เพราะชาติเราได้เสรี
มีเอกราชสมบูรณ์
มีเอกราชสมบูรณ์
เราจึงควรช่วยชูชาติ
เราจึงควรช่วยชูชาติ
ให้เก่งกาจเจิดจำรูน
ให้เก่งกาจเจิดจำรูน
เพื่อความสุขเพิ่มพูน
เพื่อความสุขเพิ่มพูน
ของชาวไทยเราเอ๋ย
ของชาวไทยเราเอ๋ย
เราร้องพร้อมกันอีกเที่ยวดีไหมคะ
ค่ะ
ตบมือเข้าจังหวะไปด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่ การที่เราได้เล่นสนุก
เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรีมีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรูนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย ยุ้ยก็ร้องเก่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
ค่ะก็รู้สึกว่าฟังเพลงแล้วอยากจะรู้จังเลยว่าท่ารำเป็นท่ารำอย่างไรคะ
อ๋อท่ารำเพลงชาวไทยนะคะเป็นท่าชักแป้งผัดหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมคะเมื่อฟังเพลงไปแล้วหวังว่าคุณผู้ชมก็คงจะร้องตามกันได้บ้างนะคะเอาเป็นว่าอย่าพลาดชมในช่วงหน้าช่วงออกลีลาค่ะ
ค่ะเมื่อได้ทราบประวัติของเพลงชาวไทยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาฝึกท่ารำเพลงชาวไทยกันเลยนะคะ ก่อนที่จะฝึกท่ารำเนี่ยตามขนบนิยมทางนาฏศิลป์ไทยจะต้องเริ่มที่ทำอะไรก่อนคะ เตรียมพร้อมเลยค่ะ ลุกขึ้นค่ะ ก่อนอื่นก็จะแนะนำผู้สาธิตก่อนนะคะ คนที่รำเป็นตัวนางนี่ก็คือน้องเอ๋นะคะ ส่วนคนที่รำเป็นผู้ชายหรือตัวพระเนี่ยนะคะก็คือน้องปูค่ะ นะคะสำหรับเพลงชาวไทยนั้นนะคะเป็นเพลงที่ปรมาจารย์ทางนาฏศิลป์ไทยเนี่ยได้กำหนดท่ารำไว้เป็นแบบแผนและมาตรฐานไว้แล้วนะคะโดยใช้ท่าหนึ่งในท่ารำของแม่บทนะคะคือท่าชักแป้งผัดหน้านะคะ ลักษณะของการรำ ท่าชักแป้งผัดหน้าเนี่ยมีลักษณะดังนี้นะคะหนูเริ่ม จีบปกข้างมือขวาค่ะ นะคะ ค่ะท่าชักแป้งผัดหน้าของเพลงชาวไทยนะคะจะเริ่มต้นด้วยการจีบปกข้างเนี่ยมือขวานะคะ สำหรับตัวนางเนี่ยนะคะจีบปกข้างเนี่ยจะดูระดับหางคิ้วนะคะ ตัวพระหรือผู้ชายนะคะจะอยู่ระดับแง่ศีรษะนะคะจะเห็นได้ว่าจีบปกข้างเนี่ยจะมีลักษณะ ลำแขนเป็นเหลี่ยมนะคะไม่ใช่วงนะคะส่วนอีกมือข้างหนึ่งคือมือซ้ายนะคะจะยื่นลงมาข้างหน้านะคะ เป็นการตั้งวงระดับหน้า นะคะการตั้งวงระดับหน้านี้ ปกติแล้ว ที่เข้าใจกันโดยทั่วไปการตั้งวงก็จะมี3ระดับคือระดับวงล่างวงกลางและวงบน แต่เนื่องจากว่าลักษณะของวงที่ประกอบกับการรำเพลงชักแป้งผัดหน้าเนี่ยนะคะท่าชักแป้งผัดหน้า ประกอบการรำเพลงชาวไทยท่าชักแป้งผัดหน้านี้นะคะ มือซ้าย จะอยู่ด้านหน้าแล้วให้ปลายนิ้วนี่นะคะอยู่ระดับปากอย่างนี้ค่ะ เรียกวงตรงนี้ว่า วงหน้า นะคะเพราะฉะนั้นท่าชักแป้งผัดหน้าก็จะประกอบไปด้วยนาฏยศัพท์สองท่าคือ ท่า ตั้งวงหน้านะคะแล้วก็ท่าจีบปรกข้างค่ะ นะคะในลักษณะของการเคลื่อนลำแขนไปนี้นะคะก็จะ เคลื่อนไปเนี่ยตาม เนื้อร้องของเพลงนะคะฉันจะยกตัวอย่างเพลงชาวไทยเนี่ยจะเริ่มต้นที่ จีบ ปกข้าง มือขวาแล้วก็ตั้งวงหน้ามือซ้ายนะในท่าชักแป้งผัดหน้า นะคะในท่าชักแป้งผัดหน้าเนี่ยขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะว่า คำว่าท่าชักแป้งผัดหน้าเนี่ย มีความหมายสอดคล้องกับท่ารำอย่างไรนะคะในกรณีที่มือขวาจีบปกข้างเนี่ยนะคะมีความหมายว่าถือพับเพื่อจะผัดหน้านั่นเอง นะคะส่วนมือซ้ายเนี่ยนะคะที่ตั้ง วงหน้าเนี่ยนะคะจะมีความหมายว่าถือกระจก นะคะปกติเมื่อเราถือกระจกแล้วเนี่ยเราจะพลิกข้อมืออย่างนี้ นะคะเพื่อมองกระจกเวลาจะผัดหน้า แต่เมื่อเป็นกระบวนท่ารำแล้วก็จะพลิกฝ่ามือไปด้านหน้า เป็นตั้งวงระดับหน้านะคะแล้วก็จะเคลื่อนมือไปตามเนื้อร้องและทำนองเพลงนะคะ อย่างกรณีเพลงชาวไทยจะเริ่มต้นที่นะคะชาวไทยเจ้าเอ๋ยค่อยเคลื่อนมือไปค่ะขออย่าละเลยนะท่านจะเห็นว่าเมื่อคำว่าขออย่าละเลยมือขวาเนี่ยจะปล่อยจีบ หงายลงไปหักปลายนิ้วลง กับพื้นนะคะส่วนมือซ้ายจะจีบคว่ำลง นะคะระดับอกเนี่ยนะคะ แล้วเมื่อทำนองเนื้อร้องและทำนองเพลงนะคะ ต่อไปก็คือขออย่าละเลยแล้วก็ในการทำหน้าที่ ก็จะยกมือ ชักแป้งผัดหน้าด้านซ้าย มือซ้ายก็จะ จีบปรกข้างมือขวาก็จะตั้งวงระดับหน้า นะคะต่อไปค่ะเนื้อร้องที่ว่าการที่เราเล่นสนุก คำว่าสนุกก็จะเปลี่ยนมือจีบเช่นกัน มือซ้ายก็จะปล่อย มือนะคะแล้วก็หงายฝ่ามือไปด้านหน้าให้ปลายนิ้วชี้ลง มือขวาก็จะจีบคว่ำ นะคะ เปลื้องทุกข์สบายอย่างนี้พอคำว่าอย่างนี้ ก็จะมาทำท่าชักแป้งผัดหน้าด้านขวา นะคะจะเป็นเช่นนี้สลับกันไปเนื้อร้องต่อไปนะคะเพราะชาติเราได้เสรี เห็นไหมคะเปลี่ยนคำว่าเสรี มีเอกราชสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์ก็จะ ชักแป้งผัดหน้าด้านซ้าย นะคะ เราจึงควรช่วยชูชาติเปลี่ยนมือจีบค่ะ ให้เก่งกาจเจิดจำรูนก็จะชักแป้งผัดหน้าด้านขวา เพื่อความสุขเพิ่มพูน เปลี่ยนมือจีบนะคะ ของชาวไทยเราเอ่ยก็จะชักแป้งผัดหน้าด้านซ้าย หากแต่ท่ารำนี่ไม่ใช่เฉพาะเปลี่ยน เฉพาะมือทั้งสองหรือลำแขนทั้งสองเท่านั้น แต่จะต้องมีการกดเอวนะคะกดไหล่ศีรษะก็จะเอียงไปด้วยนะคะจะยกตัวอย่างตั้งแต่เริ่มต้นนะคะชักแป้งผัดหน้าด้านขวาค่ะ เห็นไหมคะจะเห็นว่าผู้รำเนี่ยจะกดไหล่ขวา กดเกลียวข้างหรือเอวด้านขวาศีรษะก็จะเอียงด้านขวาด้วยสายตาก็จะมองไปที่ตั้งวง ระดับหน้า นะคะ อีกทีนะคะชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลย ในการทำหน้าที่เห็นไหมคะ จะกดไหล่ด้านซ้าย กดเอวด้านซ้ายหรือเกลียวข้างด้านซ้ายนะคะศีรษะก็เอียงซ้ายตาก็จะมองไปที่ ตั้งวงระดับหน้า นะคะ การที่เราได้เล่นสนุกเปลี่ยนมือค่ะเปลื้องทุกข์สบายอย่างนี้ เห็นไหมคะก็จะเปลี่ยนเอียงอีก เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติเห็นไหมคะเปลี่ยนจีบนะคะ ให้เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูนเปลี่ยนจีบค่ะ ของชาวไทยเราเอ่ย นะคะ ลักษณะของการรำท่าชักแป้งผัดหน้าเนี่ย ก็เป็นไปต่อเนื่องกันตามเนื้อร้องและทำนองเพลงจนจบทั้งเพลงนะคะนอกจากนี้เมื่อมีการรำคู่กัน ระหว่างตัวนางกับตัวพระหรือหญิงกับชาย ก็จะมีการรำสัมพันธ์คู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ชายหรือตัวพระก็จะเบี่ยงตัวมาอยู่ด้านหลังของตัวนางอย่างนี้ แล้วมือก็จะอ้อมด้านหลังของตัวนางอย่างนี้ด้วยค่ะ นะคะ แล้วตัวนางก็จะต้องหันหน้าหรือผู้หญิงตัวนางหรือผู้หญิงก็จะหันหน้าไปมอง ตัวพระหรือผู้ชายนะคะ ตัวพระหรือผู้ชายก็จะ มองผู้หญิงด้วยค่ะ ถึงจะเกิดอารมณ์และความรู้สึก ในความสัมพันธ์คู่นี้ทำให้เกิดความงดงามเป็นสุนทรียภาพของการรำทางนาฏศิลป์ไทย ที่ปรมาจารย์ได้กำหนดไว้เป็นแบบแผน นะคะเดี๋ยวฉันจะเริ่มต้นที่ชักแป้งผัดหน้าด้านขวาก่อนนะคะ แล้วมองกันที่ไหนคะ ตัวนางก็หรือตัวผู้หญิงนะคะก็จะหันหน้ามามองตัวพระหรือผู้ชาย นะคะแล้วค่อยๆเปลี่ยนมือไปค่ะ หันมาด้านนี้เมื่อชักแป้งผัดหน้าด้านซ้ายผู้ชายก็จะเบี่ยงตัวมาด้านหลัง ผู้หญิงหันไปมองผู้ชายก็มองมาที่ผู้หญิงนะในที่นี้ผู้หญิงก็คือตัวนาง ผู้ชายก็หมายความว่าตัวพระ นะคะการที่ได้นำเรียนไว้ตั้งแต่แรกเป็นอย่างนี้นะคะแล้วต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆและจะมีการเดินรำเป็นวง ทวนเข็มนาฬิกาอย่างนี้ นะคะเดี๋ยวเรียนจะให้ นักศึกษาเนี่ยสาธิตการเดิน ทีละ ช่วงเพลงนะคะเริ่มต้นค่ะ นะอ้าว ชาวเริ่มตรงคำว่าชาวเนี่ยก้าวเท้าซ้ายก่อน นะคะ เริ่มใหม่ค่ะ ไปค่ะ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่เห็นไหมคะผู้ชายจะอ้อมหลังผู้หญิงแล้วหน้าก็จะมองกันอย่างนี้ ไปค่ะการที่เราได้เล่นสนุก เปลื้องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้ เก่งกาจเจิดจำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูน ของชาวไทยเราเอ่ย นะคะ มายืนใหม่ค่ะ ในลักษณะของการรำที่สัมพันธ์คู่ชายหญิงอย่างนี้นะคะจะเห็นว่าการรำวงเนี่ยเป็นการรำที่ไม่ยาก แต่มีแบบแผนที่กำหนดไว้แล้วนะคะแล้วควรจะ เน้น ตำแหน่งของมือให้ถูกต้อง ลายของลำตัว ให้สง่าสวยงามนะคะนอกจากนี้ก็จะเน้นเรื่องของการก้าวเท้า แล้วก็ย่อเข่า ยืดลำตัวขึ้น ให้ตามเนื้อร้องและทำนองเพลงนะคะจะยกตัวอย่างนะคะ พอเราก้าวคำว่าชาวไทยเอาใหม่เลยค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นค่ะนะคะพอก้าวซ้ายคำว่าชาวไทยนะคะย่อเข่าแล้วก้าวไปค่ะ ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่นะคะ จะเห็นว่า ผู้รำเนี่ยนะคะจะก้าวยุบยืดยุบยืดตลอดทั้งเพลงเมื่อก้าวไปข้างหน้าเท้าหลังจะเปิดส้นเท้าแบบนี้นะคะ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆรำวงลักษณะเท้าจะเป็น เช่นนี้โดยส่วนใหญ่ มีบางเพลงเท่านั้นที่จะมีการเปลี่ยนเท้าบ้าง นะคะ ถึงคำว่าหน้าที่แล้วนะคะไปค่ะต่อค่ะการที่เราได้เล่น สนุก เปลื้องทุกข์สบายอย่างนี้ เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์ เราจึงควรช่วยชูชาติให้ เก่งกาจเจิด จำรูน เพื่อความสุขเพิ่มพูน ของ ชาว ไทยเราเอ่ย นะคะ มายืนคู่กันค่ะ ถ้าหากว่ามีการรำเพลงนี้เพลงเดียว ก่อนที่จะมีการรำโดยจารีตของการรำวงมาตรฐานแล้วนะคะ ผู้หญิงก็จะไหว้ผู้ชาย ผู้ชายก็จะรับไหว้ ในที่นี้ตัวนางไหว้ตัวพระ ตัวพระก็จะรับไหว้นะคะ หลังจากนั้นเมื่อรำจบเพลงถ้าหากว่ารำเพลงนี้เพลงเดียว นะคะผู้หญิงก็จะไหว้ผู้ชายผู้ชายก็จะรับไหว้หรือตัวนางจะไหว้ตัวพระตัวพระก็จะรับไหว้เป็นอันเสร็จสิ้นของการรำ หากแต่ถ้ามีการรำหลายหลายเพลงต่อเนื่องกันไป ก็จะ ผู้หญิงก็จะไหว้ผู้ชายผู้ชายจะรับไหว้หรือตัวนางไหว้ตัวพระตัวพระจะรับไหว้ ในเพลงที่เริ่มต้น แล้วเมื่อสิ้นสุดของการรำแล้วก็จะ เคารพกันเช่นนี้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ลองดูการรำเข้ากับเพลง นะคะในเพลงชาวไทยนี่ค่ะ
ชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ยชาวไทยเจ้าเอ๋ยขออย่าละเลยในการทำหน้าที่การที่เราได้เล่นสนุก เรื่องทุกข์สบายอย่างนี้เพราะชาติเราได้เสรี มีเอกราชสมบูรณ์เราจึงควรช่วยชูชาติให้เก่งกาจเจิดจำรุนเพื่อความสุขเพิ่มพูนของชาวไทยเราเอ๋ย
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือท่ารำในเพลงชาวไทยค่ะคุณผู้ชมคะอย่าลืมไปฝึกซ้อมกันเยอะๆนะคะเผื่อมีโอกาสได้ใช้ในงานต่างๆค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรจนาสุนทรานนท์มากค่ะหรือครูอ้นของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชมไม่ทันหรืออยากจะดูซ้ำนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.etvthai.tv ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมคนไหนมีข้อเสนอแนะหรืออยากจะติชมรายการของเราก็สามารถส่งมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงไปแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ